เขาฟ้องจริงๆ เมื่อตามเสด็จกลับไปที่รถม้าแล้ว กรมหลวงชุมพรก็ก้มกราบพระบาทของพระราชบิดาและทูลว่าที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อจะสืบหาข่าวว่าใครเป็นผู้คิดร้ายต่อเสด็จพ่อคิดกบฏต่อบ้านต่อเมือง หรือจะเข้าลักขโมยปล้นกันที่ไหนก็จะได้ป้องกันได้ทันท่วงที สมเด็จพระปิยมหาราชจึงทรงลูบหลังพระโอรสองค์โปรดพร้อมกับรับสั่งว่าอ้ออย่างนั้นดอกหรือ รุ่งขึ้นก็รับสั่งให้เสด็จในกรมเข้าเฝ้าและพระราชทานสร้อยสังวาลทองคำฝังเพชรหนึ่งสายเป็นรางวัลความดีความชอบที่ออกสืบราชการลับ เสด็จในกรมก็เลยถือโอกาสขอพระขอบรรจุนายเล่เข้ารับราชการเป็นทหารเรือยศว่าที่เรือตรีมีหน้าที่คอยติดตามเสด็จเวลาออกสืบราชการลับโดยเฉพาะ เห็นไหมครับ พระองค์ท่านถ้าสมัยนี้ก็ ผมใช้คำว่า ถ้าเป็นภาษาสามัญชนชาวบ้านก็ท่านก็เฟี้ยว <laughs> ท่านเฟี้ยวพอสมควรเลยนะครับท่านเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถ และท่านก็ พระตำหนักใหม่ให้มีความสวยงามงดงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับพระตำหนักนะครับหลายท่านถ้ายังไม่เคยมาในเขตนี้หรือว่าอยู่ที่อื่นหรือแม้แต่อยู่ที่นี่แต่ไม่ชินไม่ถนัดกับการเดินทางนะครับก็จะขอบอกเล่าภาพกว้างๆก่อนนะครับถ้าเมื่อท่านมาที่อำเภอธาตุพนมนะครับ ได้ก็ขับตรงไปเรื่อยๆก็จะผ่านพื้นที่หมู่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะแล้วก็ผ่านเข้าพื้นที่หมู่สี่ของตำบลธาตุพนมบ้านโพทองนะครับก็จะเจอที่ตั้งของ กองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมหรือนนขเขตนครพนมนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือครับเมื่อไปถึงก็จะเจอป้อมรักษาการนะฮะก็จะมีน้องๆทหารคอยรักษาความปลอดภัยและก็อำนวยความสะดวกอยู่ท่านก็ไปแจ้งความประสงค์นะครับว่าจะขอเข้าไปกราบสักการะ เสด็จเตี่ยที่พระตำหนักด้านใน นะครับจากนั้นก็จะเกิดวันอาทิตย์ซึ่ง ซึ่งเป็นวันประสูติของพระองค์นะครับและก็มีรูปปั้นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเกจิอาจารย์ เรืองวิทยาคมซึ่งเป็นพระอาจารย์ของเสด็จเตี่ยอยู่ด้วยนะครับผมมาที่นี่ก็จะได้กราบสักการะขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสาม สามสิ่งนะครับทั้งประวัติในการสร้างพระตำหนักครับผมในช่วงนี้ขออนุญาตท่านผู้ฟังทุกท่านจิบกาแฟสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่าจิบกาแฟไปที่เรียบร้อยแล้วกับคุยข่าวเช้า กับบ่าวยักษ์ใหญ่นะครับเอาครับมาดูกันต่อครับ จิตศรัทธาร่วมกันสร้างพระตำหนักของพระองค์ท่านเพื่อทดแทนศาลหลังเดิมซึ่งมีขนาดเล็กและชำรุดทรุดโทรมเนื่องจากสร้างขึ้นมาเป็นเวลานานทั้งนี้ได้เริ่มการสร้างพระตำหนักหลังนี้โดยวางศิลาฤกษ์เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในส่วนของพระรูปหล่อพระองค์ท่านนั้นได้ดำเนินการเททองพระรูปหล่อพระองค์ท่านณโรงหล่อรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมและมีพิธีเปิดพระตำหนักในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีพลเรือเอกชัยวัฒน์ คุณจินสุจีศรีอัครินทร์พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทยในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาวาเอกกสิดิกลิ่นศรีสุขจึงได้ทำการบูรณะพระตำหนักของพระองค์ท่านและปรับปรุงทองนี่เองนะครับก็ทุกท่านที่อยากจะเข้ามากราบสักการะท่าน ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เข้ามาอย่างที่ผมบอกนะครับเข้ามาถึงด้านหน้าของนรขเขตนครพนมแล้วก็แจ้งกับน้องที่รักษาการอยู่ด้านหน้านะครับว่าจะขอเข้ามากราบสักการะ เสด็จเตี่ยนะครับ ก็จะทำการแลกบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้ามากราบสักการะท่านได้เลยด้านในนะครับก็จะมีน้องๆคอยอำนวยความสะดวก ให้ท่านที่อยากจะเข้ามากราบสักการะนะครับ ในนี้ขออนุญาตนำเรียน ประวัติของหลวงปู่สุขสักนิดนะครับหลวงปู่สุขซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อ ประวัติของหลวงปู่สุขนะครับท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่วันจันทร์นะครับเดือนสี่ขึ้นแปดค่ำ ปีวอกพศสองพันสามร้อยเก้าสิบที่บ้านมะขามเฒ่าปัจจุบันเรียกบ้านปากคลองตำบลมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทบิดาชื่อนายน่วมมารดาชื่อนางทองดีโดยหลวงปู่สุขเป็นบุตรชายคนโตในจำนวนบุตรธิดาสี่คน หลวงปู่สุขครองเพศฆราวาสจนถึงอายุ ยี่สิบสอง ปีต่อมาได้อุปสมบทณวัดโพบางเขนปัจจุบันคือวัดโพทองล่างซึ่งตั้งอยู่ณ ปากคลองบางเขนตอนล่างจังหวัดปทุมธานี โดยมีหลวงพ่อเชยจันทสิริ พระอุปัชฌาย์เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับโดยหลวงพ่อเชยเนี่ยเป็นพระสงฆ์รามัญที่เคร่งครัดในวัดปฏิบัติและพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่งรวมทั้งเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านวิทยาคมอย่างแก่กล้าอีกด้วยหลังจากอุปสมบทได้ระยะหนึ่งหลวงปู่สุขได้เดินทางมาจำวัดณวัดอู่ทองซึ่งปัจจุบันคือวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ในคราวที่ ที่เสด็จกรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จประพาสภาคเหนือได้พบกับหลวงปู่สุขซึ่งขณะนั้น หลวงปู่สุขได้มีชื่อเสียงในทางวิทยาคม นะครับเวทมนต์สามารถเสกใบไม้ให้เป็นตัวต่อตัวแตนเสกหัวปลีให้เป็นกระต่ายเสกก้านกล้วยให้เป็นงูได้กรมหลวงชุมพรจึงได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์และศึกษาวิชาอาคมจากหลวงปู่สุขจนแตกฉานความสัมพันธ์ฉันอาจารย์ศิษย์ระหว่างหลวงปู่สุขและกรมหลวงชุมพรนอกจากการเดินทางไปมาหาสู่กันเสมอแล้ว กรมหลวงชุมพรยังได้สร้างกุฏิไว้กลางสระที่วังนางเลิ้งเพื่อเป็นที่จำวัดของหลวงปู่สุขเมื่อเดินทางมากรุงเทพอีกด้วย นะครับ <coughs> หลวงปู่สุข ท่านได้มรณภาพเมื่อเดือนอ้ายปีกุลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี นั่นก็เป็นประวัติที่น่าสนใจของหลวงปู่สุข นะครับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่เรืองวิทยาคมเป็นพระเกจิชื่อดังมากในสมัยนั้นนะครับ โอ้วันนี้ ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะฮะวันนี้มีปัญหาเรื่องสัญญาณนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเสียงผมด้วยวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ฮะตื่นเช้าขึ้นมาคอไม่ค่อยโล่งเดี๋ยวขออนุญาตจิบกาแฟสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า <coughs> ไล่เสียง <laughs> ก็อย่างที่นำเรียนตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะครับว่า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือว่าเสด็จเตี่ยนะครับท่านเป็นผู้ที่มีคุณูปการเป็นอย่างยิ่งต่อกองทัพเรือไทยต่อประเทศไทยและก็เป็นผู้ที่มีพระปรีชาสามารถมีความรู้ความสามารถทั้งทางด้านการรบทางด้านการเรือ ทางด้านแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะครับและทางด้านวิทยาคมท่านก็มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างมากส่วนทางด้านของ เอ่อความเอาใจใส่ต่อผู้ใต้บังคับบัญชาต่อลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ถือว่าให้ความเป็นกันเองไม่ถือพระองค์นะครับเรียกได้ว่าใจนักเลง ทหารเรือลำบากอยู่ที่ใดท่านก็จะไปช่วยทุกที่ที่ท่านไปได้ ครับนี่ก็เป็นพระประวัติและความน่าสนใจของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยพร้อมทั้งศาลหรือว่าเป็นพระตำหนักของเสด็จเตี่ยนะครับอยู่ที่นรขเขตนครพนมท่านที่มีโอกาสนะครับก็สามารถไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับนำดอกไม้สีแดงหรือดอกกุหลาบสีแดงนะครับไปกราบขอพรท่าน ได้เลยนะครับผมขออนุญาตเข้าไปได้นะครับไปกราบสักการะได้พื้นที่ทหารก็เปิดต้อนรับประชาชนทุกคนนะครับก็เพียงแจ้งความประสงค์ว่าจะเข้าไปทำอะไร และก็แลกบัตรให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับผมทหาร พร้อมต้อนรับทุกๆท่านนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับฟังรายการมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนถึงท้ายชั่วโมงเลยนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับผมวันนี้มีหลากหลายผู้สนับสนุนรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สถานีวิทยุชุมชนชาวธาตุพนม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ Sammapi studio ครับผมอยากซ่อมคอมซ่อมปรินเตอร์ถ่ายเอกสารอัปเกรดคอมพิวเตอร์อัปเกรดมือถือพิมพ์งานเข้าเล่มตัดต่อภาพตัดต่อเสียงตัดต่อวิดีโองานดีงานไวงานคุณภาพราคาเบาๆย่อมเยานะครับผมติดต่อมาได้ที่ Sammapi studio อยู่บ้านโพทองครับเลยสะพานน้ำก่ำเข้ามาทางเมืองท่าสักนิดหนึ่งประมาณสองร้อยเมตรนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือมาใช้บริการกันได้ครับผมและขอขอบพระคุณไปรษณีย์ไทยไปรษณีย์อุ่มเม่าไปรษณีย์ธาตุพนมด้วยนะครับโดย บ่าวอาร์มนะครับดีเจบ่าวอาร์มแล้วก็ผู้ช่วยเพชรประสิทธิ์นะครับที่ดูแล ผลิตภัณฑ์ของไปรษณีย์ให้กับพี่น้องชาวตำบลอุ่มเม่าเป็นอย่างดีนะครับผม อยากส่งพัสดุส่งไปรษณีย์ ส่งสิ่งของต่างๆนะครับติดต่อไปที่ไปรษณีย์บ่าวอามและผู้ช่วยไปรษณีย์เพชรประสิทธิ์ได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับอยากส่งพัสดุชิ้นใหญ่ๆๆๆๆขนาดไหนก็ติดต่อไปที่ไปรษณีย์ธาตุพนมได้นะครับทุกวันนี้เขารับส่งกันหมดแล้วนะครับมอเตอร์ไซค์เป็นคันก็ส่งนะ <laughs> สุดยอดมากสุดยอดจริงๆครับก็ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยที่ติดตามรายการกันมานะครับวันนี้หวังว่าความรู้ที่นำมาคุยข่าวเช้ากับบ่าวยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับเสด็จเตี่ยก็จะทำให้ทุกท่านได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนี้ครับก็ อย่าลืมนะครับท่านที่อยากเข้ามากราบสักการะท่านท่านที่มีความเคารพศรัทธาในเสด็จเตี่ยนะครับ ก็สามารถเข้ามาสักการะท่านได้ที่พระตำหนักอยู่ที่นรขเขต นครพนมที่ธาตุพนมเราเองนี่แหละครับเขาก็มีหลายคนนะครับเชื่อกันว่าอยากค้าขายดีอยากมีโชคลาภอยากมีการงานการเงินดีก็ให้มาขอเสด็จเตี่ยนะครับมาพูดถึงมุมของปาฏิหาริย์เนี่ย ก็มีเยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมจะนำมาบอกเล่า ให้ ได้รับฟังกันในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอคืนเวลาให้กับทางสถานีเพื่อเตรียมตัวเคารพธงชาตินะครับและรับฟังข่าวสารที่น่าสนใจจากทางสถานีต่อไปวันนี้ผมและรายการคุยข่าวเช้ากับบ่าวยักษ์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ครับผม สัปดาห์หน้าวันจันทร์นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ